ครับก็เป็นวันศุกร์สัปดาห์วันนี้วันศุกร์ เป็นอีกวันนะครับกวาดขยะเหมือนเดิม ที่เราเองนะครับทำเองไม่ต้องมีใครมาบอก แล้วก็ทำตามหน้าที่ของสงฆ์นะครับตาม ที่ก็ทำทำตามมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ ในการทำความสะอาดนะครับเราเกิดมาแล้วเนี่ยอยู่ใน โลกียะเราก็ต้องทำไป ไม่ทำมันก็รก เอาตามโลกียะก็ต้องทำความสะอาดให้เอง ดูแล้วมันอยู่บางทีมันก็มี ถ้าเอาตามความเป็นจริงก็คือ เราไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตแค่เป็นมนุษย์มันก็มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยตะขาบแมงป่องเราก็ค่อยดู วันนี้ก็มาทำหน้าที่ พระไม่ฝาดเหมือนเดิม หลวงตาก็คือ นี่แหละครับ พระไม่ฝาดธรรมดา ตื่นเช้ามาก็ไปเดินบาตร ตื่นมาตั้งนาฬิกาก็ประมาณ ตีสี่สามสิบ แล้วก็อาบน้ำอาบท่า ทำภารกิจเข้าห้องน้ำก็เดินบาตร ระยะทางก็ประมาณ ที่ไปเดินก็ประมาณ สามกิโลประมาณนั้นนะครับสามกิโลไปกลับ ไปกิโลครึ่งกลับกิโลครึ่งก็กลับมาถึงวัดก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า ก็ทำมาตั้งแต่ วันที่แปดตั้งแต่ไปอยู่วัด ไปบวชอยู่ที่วัด มันเขาเรียกว่าบรรลาดนะครับอำเภอบรรลาด เป็นเรื่องปกติ มีโอกาสได้ทำ YouTube ถ้าบอกบอกตรงนะ YouTube กับ ถ้าเปรียบเทียบกันแบบชัดเจนก็คือธรรมาสน์กับ YouTube เนี่ยไม่ต่างกัน ธรรมาสน์ก็คือเป็นที่คือพระขึ้นไปเทศนะครับก็ธรรมาสน์ แต่ถามว่า YouTube กับธรรมาสน์ไม่ต่างกันนะครับแต่ YouTube จะได้เปรียบกว่าคือว่าธรรมาสน์นี่ก็คืออยู่ในศาลานะครับคนมาทำบุญแค่ไหนมาฟังธรรมแค่ร้อยคนก็ฟังแค่ร้อยคนแต่ YouTube มันไปทั่วโลก ข้อดีของ YouTube เป็นอย่างนี้ วันนี้ก็เลยมาว่างๆเลยคิด อยู่ที่เราทำนะครับแล้วเอามาพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเกิดประโยชน์ต่อ พุทธศาสนาเกิดประโยชน์เกิดให้เป็นประโยชน์ต่อให้ พุทธมามกะพุทธบริษัทได้รู้นะครับบางคนก็มีความรู้มีความสามารถ ก็ดี อย่างวันนี้หลวงตามาทำเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ โลกิยะนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของวิมุตติก็ไปอีกตัวหนึ่ง เคยไปเจอนะวัดบางวัดเนี่ยไม่ฝาดอะไรเลยเนี่ยไปช่วยไปแล้วก็เห็นแล้วก็ช่วย พอไปช่วยแล้วก็ยังบ่นก็มี ยังบ่น เราไปช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้มันสะอาด แกบอกมันแกสมถะสมถะเกินไปบางครั้งมันทำสมถะแบบไหนก็ไม่รู้นะ
ข้าจะไปนมัสการพระ
สุดท้ายก็
แก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สัก
นี่นะครับ คอยระวัง
กุศลสัมปันโน
คอยดู คางคกคดมดก็มันธรรมดาครับสุดท้ายก็ต้องไปปรุงไปเข้าปริวาส วัน YouTube เบรก ต้องไปทำประวัติใหม่ ก็ ถ้าทำแบบวันวันหนึ่งได้ประมาณสัก ลงไปสิบคลิปเนี่ยไม่ได้เพราะมีกติกามีกฎระเบียบ ก็ต้องถ่ายรูปโพสต์ ใน YouTube
นะโมข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน
แบบนะครับ
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณี
มีโอกาสได้ทำยูทูบก็ทำไปเลย มีประโยชน์ต่อสังคม
ที่ไหว้ที่สัก
มีประโยชน์ต่อชุมชนมีประโยชน์ต่อหมู่คณะ จะได้เป็นเปรียบเทียบเหมือนกับ ตามหมู่บ้านเนี่ยครับมีเครื่องขยายเสียงนี่เขาเรียกว่าเสียงตามสายนี่ YouTube ดีกว่าครับ ผมไม่ต้องใช้สาย ไปทั่วโลกไปสวีเดนไปนอร์เวย์ไปเยอรมันไป ยุโรปไปอเมริกาอันนี้ก็คือความเป็นจริง เกิดขึ้น เมื่อก่อนสงเสียดายนะครับเพื่อนๆฝูงที่ โตมาด้วยกันเนี่ยบางคนตายไปก่อนแล้วนานก็ไม่เคยเห็นแต่คนที่เคยพูดเนี่ยตายไปแล้ว คือคนที่เคยไป เป็นนักประกอบคอมเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเนี่ย เสียชีวิตไปก็ เป็นผู้บอกล่วงหน้ามีอยู่คนหนึ่งนะครับเคยพูดกับหลวงตาว่า คอยดูนะมือถือเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย นั่ง ขี้ในห้องน้ำมันยังประชุมกันได้เนี่ยพูดแบบธรรมชาตินะครับแบบพ่อคุณราม นั่งอุจจาระในห้องน้ำเนี่ยยังประชุมเรื่องงานเรื่องการได้เลยทำมาหากินได้ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นการขาย ของทางอากาศนะครับคือห้างสรรพสินค้าลอยลอยอากาศก็คืออย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่าง Lazada นี่ Shopee เดี๋ยววันนี้ก็มาส่งครับ Shopee แล้วก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายครับมีหลาย มีหลายหน่วยงาน
นะโมข้าจะไหว้
เข้ามาแล้วก็คือคล้ายๆว่า
ของพระพุทธองค์
ก็ฝ่ายขยะกันไปนะครับว่างๆไม่มีใครใช้หรอกมาทำเอง
ไหลลงขอให้จิต จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร
นี่ครับ การถ่ายไฟนะครับวิธีการถ่ายไฟไฟกองโดยที่เราไม่ต้องจุดบ่อยๆ
ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
ใหม่ๆลง YouTube ก็เปิดช่องปั๊บเนี่ยเขาให้ประมาณสิบ สิบนาทีนะครับอย่างเก่งก็สิบสองนาทีไม่เกิน แล้วก็ต้อง หยุด ต้องหาคำพูดให้จบในในเวลาสิบสองนาที พูดไปเรื่อยเปื่อยแบบที่เขาลงมันเป็นเป็นปีๆนะได้แต่ก็คือ อย่างหลวงตาไม่มีเงินจะเสียก็ ต้องทำอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ไปเกาะกระแสใครทำเอาเอง มากับยูทูบทำเอาเอง ก็คือไม่ได้ไปเกาะกระแสเพื่อน
นะโมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลง
วัดก็คือสถานที่เป็นสถานที่ที่ปฏิบัตินะศูนย์รวมของ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชุมชนนะครับเป็นสถานที่ส่วนกลางวัดเนี่ยเป็นการนำพาคนสมัยก่อนเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ก็คือคนแก่คนเฒ่านะครับซึ่งไม่รู้จะไปไหนก็ สมัยนั้นก็ยังไม่มี บ้านเมตตาบ้านพักคนชราไม่มี ก็อาศัยวัดนี่แหละครับเป็นที่พักแล้วก็เป็นที่เรียนหนังสือ เพราะสมัยก่อนนี่ในสมัยยุคจอมพลปจอมพลนะครับมันยังไม่มีนายกเนี่ย สมัยนั้นจำได้จำความได้ในจอมพลถนอมกิติขจรแล้วก็จอมพลประภาสสารุเสแล้วก็ณรงค์กิติขจรนะครับ บ้าน โรงเรียนเอกชนเนี่ยน้อยมาก ใครที่สามารถมีประมาณหกสิบปีห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยใครมีความสามารถในการไปเรียนโรงเรียนเอกชนได้เนี่ยไม่ใช่คนฐานะธรรมดานะครับอย่างจะชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็จะไปเรียน มีทางเดียวครับโรงเรียนวัด ก็คือเป็นภาคของรัฐเนี่ยกำหนดกฎเกณฑ์
อย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนง ตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่
นี่แหละครับวิธีการ เผาขยะครับถ่ายไฟ เป็น ความคิดของหน่วยผู้นำทางสมัยก่อนนะครับก็ผู้นำประเทศแล้วก็ รวบรวม คนผู้ที่มีความรู้นะครับ เข้ามา ประชุมแล้วก็ ตั้งเป็นเขาเรียกว่าตั้งเป็นบัญญัตินะครับ บัญญัติสัจจะไว้เป็นสัจจะเป็นบัญญัติหรือเป็นพูดง่ายๆมันก็รัฐธรรมนูญก็คือบัญญัติ บัญญัตินี่ก็หมายความว่าเป็นการบัญญัติกฎเกณฑ์กติกาบัญญัติสิบประการของศาสนาอื่นเขาก็มีบัญญัตินะครับไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่มีเฉพาะแค่ศาสนาพุทธ แต่ของเราเนี่ยคือไม่เผด็จการทางความคิดมันดีตรงนี้ประชาธิปไตยทางความคิด มีความคิดเห็นแสดงออกแล้วก็ตรงกับความเป็นจริง ดังที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมรรคแปดก็คือสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่ง สัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโตสัมมา วายาโม สัมมาอาชีโวสัมมาวาจาสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันนี้ก็คือความเป็นจริง
ขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศ
ก็ทำกันไปครับ ใครอยากทำก็มาทำที่นี่ดีอย่างหนึ่งอาจารย์ก็ไม่ค่อยมาวุ่นวาย ไม่ค่อยมาเจ้ากี้เจ้าการนะครับคือเขาบอกว่าพระถ้าบวชเข้ามาแล้วเนี่ยอายุ มันเลยยี่สิบไปแล้วก็มีความคิดมีปัญญาของตัวเองก็ทำเอาเอง อันนี้ก็คือความเป็นจริง แต่จะทำคลิปไม่ให้ยาวครับมันจะได้ไม่เบื่อ แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศ